โอเคขอกราบสวัสดีครับผู้ชมทุกคนผม Nox Z เหมือนเดิมวันนี้อยู่กับเกม Toilet Tower Defense นะ ใน Roblox นะ ก็เป็นเกมแนว Tower Defense แหละก็พวกคุณน่าจะรู้จักกันดีอะเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสนะ ก็เลยอยากเล่นแบบพวกแบบเกมแบบเป็นกระแสบ้างอะเออ แบบ เป็นกระแสนะ ก็กูกูเล่นแต่เกมกากๆมาเยอะแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะ ก็คือ มันก็เป็น Tower Defense อะแนวแบบ skibiditoilet อะทุกคนน่าจะรู้จักกันแหละ ก็ ผมว่าวันนี้ผมจะไปเล่นโหมด hard นะโอ้ก็ lag ๆนิดนึงมันมันแบบคนเยอะแต่ว่าเข้าไปเล่นในแบบเดี๋ยวก็ คนมันก็เริ่มน้อยแล้วล่ะมันว่ามันไม่ค่อยมีไงเดี๋ยวมันก็ลื่นละหรือเปล่าวะเออไม่รู้ ก็ผมจะมาโซโล่ โหมด เออ hard นะใน map นี้แล้วกัน ก็ตัวที่ผมจะเอาไปก็จะมีเออ คุณหมอนะก็เอาไว้ล้างสถานะเนาะ แล้วก็มีไอตัวมันชื่ออะไรเทคอะเออมันชื่ออะไรวะ ตัวซับ mythic ผมเนี่ย Mech Cameraman นะ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ โอ พี นะ โอ พี สูงกูแหละเออ ก็จะมี เออบาวสูตร เนี่ยไอบาวสูตร Cameraman นะ ส่วน ทีลาสทีวีแมนกับทีวีแมนผมจะไม่ได้ใช้นะ ก็คือกูมาเต็มให้มันเต็มเฉยๆแล้วก็ต้นเกมผมจะใช้บาวสูตรนะ ก็ หลังเกมมาผมจะใช้ Mech Cameraman แล้วก็ใช้หมอเป็นการล้างสถานะนะ ผมจะว่าไม่เล่นโหมด hard นะเพราะปกติผมไม่เคยเล่นโหมด hard แล้วชนะเลย อืม มาแล้วไอ้น้อง hard เลย โอ้ถ้าชนะนี่คือสุดยอดมากนะ เพราะผมไม่เคยชนะเลยนะ โอเค ลงบาวสูตรไปก่อน แล้วก็ผมน่าจะอัพให้มัน ขึ้นเวลก่อนเลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบก็ฟาร์มตังไปเรื่อยๆ lag ๆนิดนึงนั่นแหละแต่ไม่ไม่ไม่เยอะหรอก โอเค ยิงเร็วขึ้นอืมอย่างนั้นแหละ ถือปืนคู่แล้วโคตรเบียว ตัวนึงก็เอาไว้ ตรงนี้แล้วกัน กันเหนียว โอเค เพราะว่าตัวเดียวมันน่าจะไม่ไหวอะต้นเกมอะ หรือเปล่าวะ มันก็ไหวนะเอาจริง มันก็ใช่ว่ามันไม่ไหวนะ แต่เว็บนี้น่าจะไม่ไหว คราวนี้ผมจะเริ่มลงแม็กคาเมล่าไหมละมัน มันน่าจะได้ละเอาจริงไอ้พวกนี้มันยิงเร็วนะ เฮ้ย เอาจริงตัวเดียวมันก็ไหวนะกูไม่น่าลงตัวนี้เลยอะ แต่ไม่เป็นไรค่อยค่อยซื้อก็ต้องขายอย่าง มันยิงไวมากเลยแต่ผมไม่เคยคิดว่าไม่ไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดเนี้ยนี่เนาะ ผมรู้แหละมันเก่งแต่มันไม่ผมไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดเนี้ย โอเค พูดใหม่มันน่าจะสู้ตัวนี้ไม่ไหว หรือเปล่า ไหนลองยิงสิพี่ อืมสตันเลย โอเค ไม่เข้าเลย ตัวแหลกนิดนึง โอ้ my god ชิบหายแล้วไง อืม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  โอ้ยอีกตัวหนึ่งได้เนี่ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งลงอีกตัวหนึ่ง ผมไม่อยากให้มันผ่านไปได้นะ สคิปเลย น่าจะ perfect โอ้ โอ้ ยา อืมอืมอืมโอเคสวย เฮ้ยสี่ร้อยละลงตัวนี้เลย นี่ตัวแบบผมนะตัวแรงสุดเลยผมผมเลย อ๋อมันจะเหลือไว้เหี้ยอะไรอู้ โอเค double core มาละ ค่อนข้างจะซวย เฮ้ยผมไม่น่าวางตัวนี้ไว้ตรงมุมเลยเดี๋ยวมันโดน stun นะ โอ้ my god slow slow มัน stun ผมแน่เลยนั่นไงกูว่าละ ไม่น่าเลยพลาดพลาดมาก โอ้โหเลือดโอ้โหไม่ลดเลย ชิบหายละ ไอ้หนุ่มนายคือความหวัง ไอ้ตัว double core นี่มันน่าจะเข้าไปบ้านต่อให้มันเข้าไปบ้านไปก็น่าจะไม่เจ็บนะ โอ้แม่ผมก็โดนวางไว้ตรงมุมเกิน โอ้โหมา stun ให้เพื่อนด้วย แทงให้เพื่อนด้วย เฮ้ยไอ้พวกเคียนี่แม่งฉลาด ขอดูก่อนว่าตัวนั้นมันถึงบ้านมันเข้าไปเยอะไหม เนี่ยเข้าไปเยอะเข้าไปเยอะ แล้วมึงมาโอ้ my god โอ้ my god พี่มึงชิบหายละ กูขายตรงนี้เท่าไหร่วะ โอ้ my god โหแปดร้อยเอี้ยโคตรแพง มัน stun กูแน่ มันเอากูแน่ อืมอืมอืมไอ้เหี้ย ผมอยากได้อีกแปดร้อยอ่ะ อีกแปดร้อยอ่ะ ไม่ได้หรอวะ อืมพี่มึงยิงไม่เข้าเลยอืมอืม มาแต่ไม่เจ็บ ใช่ไหม ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมว่าถ้าเกิดผมขายตัวนี้ทิ้งแล้วไปอัพตัวนี้ ให้มัน damage ไม่รู้ว่าผมทำไปละ โอเคแล้วครั้งนี้ผมจะอัพอย่างนี้ ผมไม่แรงขึ้นครั้งนี้ผมต้องกลายพันพันหนึ่งพันหนึ่งผมก็สบายแล้วตอนนี้ถ้าเกิดผมได้พันหนึ่งนะเพราะมันจะยิงโคตรรัวเลยตัวเนี้ย ผมขอดูก่อนมันแรงแค่ไหน ถ้าตัวนี้เข้าไปปั๊บกูแพ้นี่กูร้องเลยนะ โอเคน่าจะไม่เจ็บเท่าไหร่ ตัวนี้เข้าไปก็น่าจะไม่แตก เฮ้ยผมเริ่มตั้งตัวได้ละ ว่า ตัวผมมันเริ่มแรงแล้ว เนี่ยเรียบร้อยเนี่ยสบายแล้ว มาถึงก็นี่ โอเคผมพูดเร็วไปหน่อยมันไม่สบาย ผมกำลังป่วย โอเคแล้วไปอยู่ ตรงนี้ผมน่าจะลงคุณหมอนะ ก็น่าจะชิลไปสักพักเลยถ้าเกิดว่าผมโอเคกูพูดเร็วไปหน่อย คือทุกคนหลังจากที่ผมอัพไอ้แม็กคาเมล่าแมนจนมันเวลตันแล้วเนี่ยคือเสียงเกมแม่งดังเว้ย ซึ่งนั่นทำให้เกมมันเสียงดังมากและเสียงผมมันค่อนข้างที่จะเบานะเพราะฉะนั้นก็ขอโทษจริงๆนะก็พยายามแก้แหละแต่มันแก้ไม่ได้จริงๆนะ เฮ้ยมี เฮ้ยชิบหายผมลืมกด skip มันไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรมั้งไม่เป็นไรมั้งเอาอย่างดีอย่างดี โอ้ my god ชิบหายแล้วกูชิบหายของจริงแล้ว อืมเอาตัวนี้ไปแทง เออเยอะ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 จังอะ ไม่ไหว เออเยอะหมดตรงนี้ โอ้ กระตังเฮ้ยมึงมาบ่อยยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปอ้ายนี่อ้ายเกินไปจริง นี่คือเกินไปจริงเกินไป เออ แต่เรา เอ้ยมันมากันโคตรเยอะเลย โอ้โหขึ้นสุ่มคุณด้วยเหรอ โดดเลย ไม่รู้ว่าเสียงในคลิปมันดังไหมนะก็ก็ขอร้องให้มันไม่ดังแล้วกัน
มันดังเพื่อนแถมไม่ตรงอีกต่างหาก
เฮ้ยเครื่องบินนี่แม่ง เร็วจังวะ เฮ้ยไอ้ขายาวสองตัวเลยเหรอ คำกระเซ่ เฮ้ย หมอไม่ช่วยเหี้ยเลยวะ นี่มันเหี้ยอะไรเนี้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเยอะเกิน โอ้ยดูดูก่อนดูตัวนี้ก่อนดูดูดูตัวนี้ก่อน ดูก่อน โอ้ไหวไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ยก็ดูฝุ่นแม่งมันถึกมาก ถึกมากก็ดูฝุ่น เอ้า ไม่ดูแล้วอืม โอ้โหแค่เว้นสามสิบเจ็ดกูกูขนาดนี้ด้วย มันหลุดมาขนาดนี้ด้วยเออแต่ไม่เป็นไรตัวผมยิงไกลอยู่ โอเคโอ้รอดตายแต่ผม เฮ้ย ท้ายก็เกินไป มาขนาดนี้กูไม่มาเป็นร้อยเลยวะ หยอกกูพูดหยอกแล้วก็ยาวมาจริงเว้ย ตอนนี้ผมน่าจะถึงตรงจุดไม่ผมมา เพราะว่าตัวผมแล้วผมไม่ตัว โอ้ยเยอะมาก เยอะเหี้ยอะไรเหี้ยไม่ต่อยาวไปตะขาไปเท่เหี้ย โอ้ย ไม่ โอเค โอ้ โอเคกูถอนหายใจไวไปหน่อย ทำไมต้องเป็นไอ้ขายาว นี่ด้วย ไอ้ไอ้ไอ้ เออมาค้างในมือ ทาง ขอเยอะ มีฝุ่นด้วย มีละอองคอด้วย อุ้ยเหี้ย เออตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ย่ามึงเอาอีกแล้วเหรอไอ้บอสนี่อีกแล้ว อืมเออไอ้ที่อะไรอะระวังเอาบิน อืม ห้าตัวหายที่ เฮ้ย ไอ้มิวแทนมันเก่งจังอะ อืมอืมอืม โอเคไหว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  เฮ้ยไอ้แถบนี้อีกแล้วไอ้บอสยาวไปหางว่าวอีกแล้ว เครื่องบินได้ปะนะเออกูดูเลยเครื่องบินได้นะ มารัวๆเฮ้ย โอ้เยอะเกินอย่างนี้เช่นนี้เยอะเกิน ล็อกเก็ตนี่ด้วยเหรอ ล็อกเก็ต สามตัวที่หาย ถูกมากทุกคน เอ้ยเหี้ยนี่มันไม่ตาย เฮ้ย ยิง โอ้ หายละ แย่ละแย่ละแย่มาก แย่มากๆ เอ้ยไหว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 เปล่าวะ ไปเดี๋ยวมึงซ้อนกี่ตัวน่ะ มีความเร็วสูง มีความเร็วสูง โอเคกูสวยแล้วล่ะ ที่กูตัวที่กูบอกว่ามันไม่น่ากลัวมันตอนนี้มันมากันเยอะมากเลย หนึ่งคือมันไวมากแล้วมันก็เลือดเยอะมากแล้วเลือดมันเร็ว ยูโอเหรอ ไม่หายตัว โอ้ไม่เป็นไรตัวละล้านสามดี แต่ถ้าอยากได้ก็มันไม่มันเท่าไหร่อะมันก็ประมาณสี่แสนแล้วมั้ง ไม่ถึงเอ้ยหนึ่งแสนนี้ก็สองแสนนี่หว่า ไม่คือเหี้ยจริง เฮ้ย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  ไหวแหละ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 มังมังมังไอ้เฮ้ยมันบินไปยังไง โอ้ เว็บไปไปทุกคน มันซ้ำไหนกันเชียววะ เฮ้ย เออ ยิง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  เอาจริงผมก็เล่นแบบนี้ไม่เก่งนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันโกงไงก็ถ้าถ้าคุณเห็นผมเล่นแล้วขัดคุณตาตาก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เฮ้ยไหวปะวะยิงคอร์สมันเรื่อง แสน ไหว ไหวเปล่าวะยิงไม่เข้าเลยเฮ้ยโอ้เฮ้ยไหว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  ไหวปะวะ
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันดิโอ้ย
โอเคกูชนะโอ้ โอ้ยเย่เบบี้ แน่แต่เดี๋ยวก่อน พวกคุณคิดว่าคลิปจบแล้วเหรอไม่เว้ยคุณเห็นนี่ไหมตังผมมีหนึ่งพันซึ่งผมจะมาสุ่มนะก็ตัวที่ผมอยากได้ก็นั่นแหละโอกาสศูนย์จุดไอ้เหี้ยมันมันไม่ชัดอะเออก็โทรศัพท์กูมันกะนะไอตัวไททันทีแมนตัวใหม่อะ ก็นะ ก็ไปลองสุ่มกันนะ ไหนดูซิอันนี้แมนโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อืมเอาจริงได้ mythic ผมก็ น่าจะพอใจแล้วแหละเอาไป